ทุกอย่างไปเลยลูกไม่ใช่มาไหม้ ที่ตัวเองนะ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกับทุกอย่างนั่นแหละพร้อมกันเลย
所有的不同的部分
ไม่ใช่เอามาไหม้ที่ตัวเอง
不是拿来付给自己。
อยากไหม้ตัวไหม้เองอยากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
不
นี่
要
สรุปล้างไปเรื่อยลูกคลายทิ้งคลายไปด้วย
不要
อย่าให้มันทรงอย่างเดียวมันแช่อย่างเดียว
这些东西不要光只是重复
แล้วก็ทุกอย่างพร้อมกันด้วยไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
是个人
ไม่ใช่เอาใส่ตัวเอง
各自的事情，该给自己的，
ไม่ใช่สรุปให้ตัวเองลูก
不是
ทุกอย่างพร้อมกันไป
所有共同。
อยากไหม้ตัวไหม้เองลูกอยากไม่เอาตัวไม่เอาเองพร้อมกันทุกอย่าง
连这个人一样跟所有重复
สลายความยึดติดทั้งส่วนตัวส่วนรวมพร้อมกันไป
共同的自己的执着，所有的执着，放掉。
ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไหม้อีกถอยเลยลูกจากไม่ไม่ไหม้อ่ะ แล้วมันจะไร้ร่องรอยจากไม่ไม่ไหม้ดี แล้วก็พร้อมกันเลยทุกอย่างสวยอยู่สวยอยู่ เหมือนกระดับล้างพร้อมกันไปไร้ร่องรอยล้างพร้อมกันไปเรื่อยๆไม่ใช่จิตกับสรรพสิ่ง ถอยอย่างไหม้ไม่ไหม้พร้อมกันเลยทุกอย่างลูก มันจะกลายเป็นดับล้างกันไปเลยหรือไร้ร่องรอยล้างกันไปเลย ไม่ใช่มัวแต่จิต กับสรรพสิ่ง นะ ไอ้จิตกับสรรพสิ่งนี่เรียกว่าอุปโลกใช้อุปโลกใช้ก็แค่อุปโลกใช้ ตัวอุปโลกใช้มันก็เป็นกรรมในตัวอุปโลกนั่นแหละ ตัวอุปโลกใช้จิตมันก็เป็นกรรมกันในตัวอุปโลกนั่นแหละลูก ดังนั้นก็อุปโลกล้างอุปโลกไปด้วย ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่นั่นแหละ
Không lùi từ không hay không không ấy.
อย่าไปอยู่แค่ ไม่ไม่ไม่
Đừng đi giới hạn không không không.
ไม่เกี่ยวก็ถอยจะ เกี่ยวไม่เกี่ยวนั่น
Không liên quan thì lùi từ liên quan, từ không liên quan.
แหละ อย่าไปอยู่แค่เกี่ยวไม่เกี่ยว
Đừng giới hạn liên quan không liên quan.
ถ้าไปอยู่แค่เกี่ยว ไม่เกี่ยวมันก็
Nếu như giới hạn
ยังเป็นทิฏฐิกรรมอยู่กรรมทางทิฏฐิอยู่
tư tưởng vẫn còn là nghiệp
ไปอยู่
tư tưởng.
แค่ไม่ไม่ไม่ มันก็ยังเป็นกรรมทาง
Giới hạn là không hay không vẫn còn là nghiệp tư tưởng đó con.
ทิฏฐิอยู่ ลูก ไม่ก็ถอยจากไม่ ไม่ไม่นั่นแหละพร้อมกันเลยทุก
Không lùi từ không hay không,
อย่าง
đồng thời luôn mọi.
ถอยจากตัวถอย เองถอยจากตัวถอย
Lùi từ chính
เอง
lùi từ chính cái đi
เดี๋ยวมันจะได้เป็นเนื้อหาเดียวกันหมดไงไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả cái lấy cả
เนื้อหาเดียวกันหมดไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
không liên quan cả liên quan cả.
มันยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด มันจะเป็นเนื้อหาเดียวกันทั้งหมด
Nó sẽ là một cốt tính
อุปโลกบัญญัติไหนขึ้นมาล้างในบัญญัติเองมันก็เนื้อหาเดียวกันทั้งหมดเรียกว่าสุญญตานิพพานไปด้วยกันเลยสุญญตานิพพานเหมือนกันเลย
Niết bàn rồi
ว่างล้างเหมือนกัน
không vô
ดับล้างเหมือนกัน คลายช่วยหลุดช่วยเหมือนกัน
giống như
สังสารวัฏเนี่ยไม่ต้องไปตอกย้ำอะไรก็คลายช่วยหลุดช่วยกันอย่างเดียว
thì mỗi giải tỏa giúp giải
จบช่วยกันอย่างเดียว ตัวที่มันไม่จบช่วยเนี่ยมันตัวยุ่งทั้งนั้นไงลูก
cái không có kết thúc giúp nó là cái vấn đề,
เป็นวิบาก
nó là
วนเวียนไปเรื่อย
luẩn quẩn.
ตัวรู้ก็วนเวียนในตัวรู้ตัวเห็นก็วนเวียนในตัวเห็น
Luẩn quẩn trong cái
ทิฏฐิก็วนเวียนกันในทิฏฐิความคิดความเห็นความหมาย
suy nghĩ quan điểm
อุปทานก็วนเวียนกันแบบอุปทาน
ảo tưởng vướng mắc thì luẩn quẩn theo kiểu của ảo tưởng vướng mắc.
ตัณหาก็วนเวียนกันแบบตัณหาโลกโมหะก็วนเวียนกันแบบโมหะ
Thì luẩn ảo tưởng thì
ถ้าไม่จบ ช่วยกันมันก็วนเวียนอย่างเดียวเป็นกรรมเป็นวิบากวนเวียนกันอย่างเดียว
thì cứ luẩn quẩn
สังสารวัฏเนี่ยไม่มีหน้าที่ส่งเสริม
không có cái trách nhiệm để
สังสารวัฏเนี่ยไม่มีหน้าที่ตอกย้ำสังสารวัฏลูก
không có cái trách nhiệm đi làm nhấn luân hồi,
จบช่วย กันอย่างเดียว
làm trầm trọng
จบตัวจบช่วยกันยุติตัวยุติช่วยกัน
cái dừng giúp duy nhất.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
จบตัวเกี่ยวจบตัวไม่เกี่ยวช่วยกัน
Cái không liên quan cùng
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
không cùng nhau.
จบทั้งตัวคอยไม่จบทั้งตัวคอยไม่ไม่
Kết thúc cả cái đi cố không không.
Mind and not mind. All these attachment of mind and not mind.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปด้วยกัน
Không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau
เลยทุกอย่าง
Attachment for is attaching or not attaching all
mọi thứ.
จบทั้งตัวเอา จบทั้งตัวไม่
Kết thúc cả cái lấy, kết thúc cả
เอา
This ending of both grasping and not
cái không lấy.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ ยึดไปด้วยกันเลย
Không dính cả không dính đi cùng nhau luôn.
Attaching and non-attaching all together.
จบทั้งตัวยึด จบทั้งตัวไม่ยึด
Kết thúc cả cái kết thúc cả cái không dính.
Attaching and non-attaching.
แล้วก็พร้อมกัน นะทุกอย่าง
Đồng thời
พร้อมกันจะ
đồng thời mọi thứ đồng
ได้ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไป
thì có thể giác ngộ giúp đồng thời,
จบช่วยพร้อมกันไป
kết thúc giúp đồng thời,
ไม่ใช่เรื่องส่วน ตัว
không phải là chuyện
This is not about personal matter.
riêng,
พร้อมกันไปทุกอย่าง ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
đồng thời nó không phải là chuyện riêng.
Not about personal matter.
เวลามันวนเวียนมันก็วนเวียนร่วมกันเวลามันยึดมันก็ยึดไปด้วยกันเวลามันติดมันก็ติดไปด้วยกันเวลามันหลงมันก็หลงไปด้วยกัน
Khi mà ảo tưởng thì cũng ảo tưởng cùng,
มันเรื่องส่วนตัวที่ไหนเล่า
thì là chuyện riêng ở chỗ nào?
Not personal.
มันไปด้วยกันตลอดเวลาสังสารวัฏ
Đi cùng nhau mọi thời
เนี่ย
On together samsara all the time.
luân hồi.
เวลามันวนเวียน ก็วนเวียนไปด้วย
Khi mà nó
กันตัวรู้ตัวเห็นความคิดความเห็นความหมาย
thì cũng là
Opinion and
suy nghĩ, quan điểm, ý nghĩa.
มันเรื่องส่วนตัวจริงที่ไหนแล้วมัน ก็
Nó là chuyện riêng thực sự ở chỗ nào?
Truly personal matter.
ไปด้วยกันตลอด เวลาทุกอย่างลูก
Nó đi cùng với nhau
Moving on
ฉะนั้นก็สรุปทีเดียวก็ทุกอย่าง
kết luận mọi thứ.
all the time. So make a decision with everything.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ ยึดเหมือนกันเลยทุกอย่าง
Không dính cả không dính giống nhau mọi thứ, không cả không
ไม่มัน ทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่เหมือนกัน เลยทุกอย่าง
giống nhau mọi thứ.
Mind and not mind, all the same with everything.
เนี่ยมันจะได้จบตัวจบช่วย กันยุติ
Kết thúc cái kết thúc giúp,
ตัวยุติช่วย กัน
dừng cái dừng giúp nhau.
ไม่ใช่ไปส่งเสริมถ้าไปส่งเสริมก็ไปเจริญ
Khích lệ nó thì nó
ไปปฏิบัติแบบนั้น แบบนี้ไปเจริญแบบนั้นแบบนี้
đi thực hành điều đó,
นี่ก็เลยไปส่งเสริมตัววนเวียน
phát triển điều đó, đấy là đi khích lệ cái
เจริญตัวไหนมันก็วนเวียนในตัวเจริญนั้นปฏิบัติตัว
phát triển cái nào thì luẩn quẩn
ไหนมันก็วนเวียนในตัวปฏิบัตินั้น
phát triển nó đi thực hành cái nào thì luẩn quẩn
เจริญตัวไหนมันก็วนเวียนในตัวเจริญนั้นแหละปฏิบัติตัวไหนมัน ก็วนเวียนใน
thực hành cái nào thì luẩn quẩn trong cái thực
ตัวปฏิบัติ นั้นมันเป็นสังสารวัฏเท่านั้นแหละลูก
nó là luân hồi đó thôi.
ไม่ว่าทางโลกทางธรรมมัน ก็สังสารวัฏ
Cho dù là
เท่านั้น
đường thì cũng đều là luân hồi.
ไม่สิ
Hãy không đi.
ทุกอย่างเลย ไม่สิ
Mọi thứ không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
พร้อมกันเลยลูก
Đồng thời
ก็ไม่สิพร้อมกันเลย
đồng thời
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
không cả không cả không không.
พร้อมกันไปเลยทุกอนุโลกธาตุเลย
Đồng thời
ลูก
phần tử với nhau.
Every particle
ว่างไม่ว่างก็ไปด้วยกันนั่นแหละ พร้อมกันไปเลย
Không cùng với nhau đồng thời.
ไม่มันทั้งไม่ทั้ง ไม่ไม่
Không cả không cả không không.
เหมือนกันไปเลยลูกมันก็จบตัวจบ ช่วยไปเลย
Kết thúc cái kết thúc giúp nhau,
เรียกว่าตัดสรู้ช่วย
gọi là giác ngộ giúp đồng thời luôn.
พร้อมกันไปเลย
Facilitate to the enlightenment all together with everything.
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ ตัด
Nếu không không thì nó không cắt.
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่จบถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ยุติ
Nếu không không thì nó không dừng.
แต่สิ่งที่สำคัญก็ คือไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Nhưng cái thứ quan trọng là không cả không cả không không.
ลูก ตัดมันทั้งตัวตัด
Cắt ngay cả cái cắt ngay cả cái không cắt.
มันทั้งตัว ไม่ตัดนั่นแหละ ทุกอย่างลูก ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ เนี่ยทุกอย่าง
Không cả không cả không không là làm mọi thứ,
ไม่ใช่มาสรุปในตัว เอง
không phải đi kết luận ở trong bản thân,
สรุปในตัวเองมันก็ เอาสรุปสรุปเอาสรุป
kết luận ở trong bản thân
อยู่มันก็ยัง
mà thì vẫn còn chưa đấy, kết luận thì vẫn chưa.
เจริญตัวไหนมันก็วนเวียนตัวนั้นเจริญตัวรู้ก็วนเวียนในตัวรู้เจริญตัว เห็นก็วนเวียนในตัวเห็นนั่น
Phát triển cái biết thì luẩn quẩn với cái biết, phát triển cái thấy thì luẩn quẩn với cái thấy.
แหละ ธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยอินทรีย์ยตนะเนี่ยเจริญตัวไหนมัน
Tứ đại ngũ uẩn, căn giác quan,
ก็วนเวียนในตัว
phát triển cái nào thì luẩn quẩn với cái phát triển đó.
นั้น มันก็เป็นสังสารวัฏในตัวนั้นแหละโลก
Thành luân hồi trong cái đó.
สรุปเนื้อหา ตรัสรู้ช่วยกันไป
Kết luận rút từ giác ngộ giúp nhau.
เลยอย่างเดียว สิ่งที่มันมีอยู่แล้วนั่นแหละ
Đã có rồi.
จบตัวจบ ช่วยกันยุติตัวยุติ
Kết thúc cái kết thúc,
ช่วยกัน
dừng cái dừng giúp nhau.
สิ่งที่มันเป็นสังส วัฏอยู่แล้วที่มันหลงวนเวียนกันอยู่แล้วเนี่ย
Thứ mà nó đã là luân hồi
ก็แค่จบตัวจบ
nó đã luẩn quẩn rồi thì mỗi kết thúc cái kết thúc giúp nhau,
ช่วย กัน ยุติตัวยุติช่วย กันมันมีแค่นี้แหละมันไม่มีเยอะ
dừng cái dừng giúp, mỗi thế thôi, không có nhiều.
เรียกว่าสั้นหมดสั้น
Gọi là ngắn
แต่ถ้าสั้นมันไม่หมดสั้นไอ้สั้นนั่นน่ะมันก็ยังเป็นสังสวัฏในตัวสั้นน่ะอยู่
Khổ cái ngắn.
นั้นไหม้ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่นแหละลูกมันจะได้ไม่เหลือทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Sót lại cái không cả không.
มันก็จะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างกันมันเองล้างกันไปเองเขาเรียกว่าว่างล้างมันเอง
Gọi là trống không,
เรียกว่าสั้นหมด สั้น
gọi là ngắn hết ngắn.
แต่ถ้าสั้นมันไม่หมดสั้นไอ้ที่มันเหลือสั้นอยู่
Ngắn mà nó không hết ngắn,
นั่นก็ยังเป็นสังสวัฏอยู่นั่นแหละ
nó còn sót lại ngắn,
ในสั้น
nó vẫn còn là luân hồi.
ฉะนั้นเรื่องไหม้เนี่ยเวลาสรุปล้างก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อย่าแค่ไหม้
Không,
ไหม้มันต้องหมดตัวไหม้เอง ด้วย
không cần phải hết chính cái không nữa.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không không.
ไหม้ไม่เหลือไหม้ ลูก
Không không sót không.
อย่าไปแค่ไหม้ อย่าไปแค่ไม่ไหม้
Đừng đi giới hạn không, đừng đi giới hạn không không.
เวลาสรุปล้างเนี่ยก็สรุปล้างมันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่นแหละไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không, không đặc không không.
เรียกว่าตัดมันทั้ง ตัวตัดตัวไม่
Gọi là cắt cả chính cái cắt cả cái không cắt.
ตัดนั่นแหละ หมดมันทั้งตัวหมดตัวไม่หมด นั่นแหละ
Hết cả cái hết, hết cả cái không hết.
มันไม่มีเรื่องส่วนตัวจริงหรอกในสังสารวัฏเนี่ย
Riêng thực sự đâu.
มันมีแต่วนเวียนไปด้วยกันทั้งนั้นเลย
Luẩn quẩn cùng với nhau thôi.
ตัวรู้ที่มันวนเวียนไปด้วยกันตัวเห็นที่มันวนเวียนไปด้วยกัน
Cái thấy mà luẩn quẩn cùng nhau,
ทิฏฐิความคิด ความ หมายนี่มันวนเวียนไปด้วย
tư tưởng suy nghĩ quan điểm
กัน
nó luẩn quẩn cùng với nhau rồi.
มันไม่มีเรื่องส่วน ตัวจริงหรอก
Không có sự riêng
มันเป็นกระแสวังวน
nó là cái tần số luẩn quẩn,
มันลิงก์ถึงกันหมด
kết nối với nhau,
มันจูนเข้าหากันหมดมันลิงก์ถึงกันหมด
kết nối lại cùng nhau.
แล้วก็สรุป เนื้อหา ตรัสรู้ไปเลยยุติตัวยุติไปด้วยกัน
Dừng với dừng cùng,
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไป
không cả không cả không không cùng nhau.
ด้วยกันน่ะ ไหม้สิ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không không.
Của bằng phước nó sẽ
ใช้ เรื่อยๆ มันออกทางตานี่ก็ ออก
nó sẽ mắt ra, nó sẽ ra cả đường mắt, ra cả đường tâm,
ทางจิตก็ออก ตาก็ออก ศีรษะออกจ้าออก
nó sẽ chiếu sáng
หมดออกทั่วตัวมือก็ออก
toàn thân, bàn tay nó cũng ra.
ไปแบบไหม้มันทั้งไหม้ ทั้งไม่ไหม้
Đi theo cách không cả không cả không không cùng với nhau.
ไปด้วยกันทุกอย่าง ดำริไปด้วย
Hãy tắt cái tên
อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะดับ ล้างออกไปว่างล้างออกไปเอง
rồi nó sẽ dập tắt rửa ra, nó sẽ trống không rửa tự động.
นะ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้ไปด้วยกัน
Không cả không cả không không cùng với nhau.
ไม่ต้องไปห่วงตัวรู้ไม่รู้ตัว
Không cần phải đi lo lắng cái biết cái thấy không thấy, không cần phải đi lo lắng phát triển cái đấy, nó đã có rồi thì hãy cứ sử dụng nó.
เห็นไม่เห็นไม่ ต้องห่วง เจริญตัวนั้น มันมี อยู่แล้วมันก็ใช้มัน ไป แต่เวลาเราสรุปดับ ล้างเรา
Nhưng khi mà chúng ta kết luận thì dập tắt rửa
ก็ ดำริไปเลย ไหม้มันทั้ง
thì chúng ta hãy tắt đi luôn,
ไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย กัน
không cả không cả không không đi cùng với nhau,
นั่นแหละแล้วตอนนั้นมันจะตัดให้
rồi nó sẽ cắt đi,
เป็นเนื้อหาสรุปการตรัส รู้ ให้
nó là cốt tủy
แล้วก็ไปด้วย กันทั้งตาหูจมูกลิ้น
giác ngộ kết luận cho, và nó sẽ đi đồng thời cùng với mắt tai mũi lưỡi thân tâm tay đi cùng nhau,
กายใจมือไม้ ไปด้วยกันกันทุกอย่าง ทุกที่ทุกแห่ง
mọi nơi mọi
ดำริไปแบบนี้
hãy tắt cái tập kiểu này
นะหากันโผล่นะลูกนะ
dẫn nhau đi tới độ
โอเค เป็นไงกลับจากจีน
thế nào vừa thế nào
Con thấy rất an nhiên ạ.
พานั่งรถไฟซะหลายเที่ยวเลยดีมากเนาะ
Đi tàu điện nhiều
เยอะมาก
tốt lắm ạ. Vâng,
อืม
รู้สึกดีมาก
Đi đâu cho con xin phép để đi theo ạ.
โอ้ หลวงพ่อไปไหนขอไปด้วย
ไปด้วย
Dạ vâng.
Bạn này đúng không? Đi cùng nhé, lần
Dạ.
ต้องหัดออกโบสถ์
sau mà đi đâu
หัดไปหัดโบสถ์นะ
cần phải tập chế độ, phải tập chế độ rồi nhé.
โอเคโอเค
Tâm ก็บอกว่าคนที่เขามีสามีภรรยาของจริงแล้วแต่ว่าหาลูกไม่เจอลูกไม่มีลูก
ก็ไม่ได้ไปหาหรอก สังสารวัฏนี่ไง
Không cần phải đi tìm con cái ở đây đâu, luân hồi này là mọi
ทุกอย่าง ภรรยาก็ทุกอย่าง
vợ nghĩa là mọi thứ,
สามีก็คือทุก อย่าง
chồng nghĩa là mọi thứ,
ฟังดีๆนะ ลูกก็คือทุกอย่างไป
con thật tốt nhé,
เลย
con ấy nghĩa là mọi thứ luôn,
สรุปล้างไปเลย ลูกสรุป
kết luận rửa đi luôn,
ไปด้วยกันเลย
đi cùng với nhau.
ไม่ใช่ลูกคือลูก ไม่ใช่สามีคือสามีไม่ใช่ภรรยา
Chứ không phải con nghĩa là con, không phải là vợ nghĩa là vợ,
คือภรรยาถ้าอย่างเงี้ ยมันแคบ
không phải nghĩa là chồng nghĩa là chồng. Nếu mà như thế nó hẹp,
มันเหมือนก็อยู่ในซอย
nó giống như ở trong cái ngõ,
อยู่ในกะลาครอบ
ở trong cái sọ dừa nó phủ.
เราต้องแบบ เนื้อหาตรัสรู้ไป
Chúng ta cần phải cốt tủy giác ngộ đồng thời, nghĩa là mọi thứ,
พร้อมเลยก็ ทุกอย่าง ลูกก็คือทุกอย่างไป เลย
con ấy nghĩa là mọi thứ luôn,
จะได้ไม่ห่วง
như thế thì không lo lắng.
ภรรยาก็ทุกอย่างไปเลย
Vợ thì cũng là mọi thứ luôn, chồng thì cũng là mọi thứ luôn, như thế thì không cần lo lắng.
สามีก็ทุกอย่างไป เลย จะได้ไม่ต้อง ห่วง อย่าอยู่กับความรู้สึก ถอยจากไม่ไม่ไม่เรื่อยๆนะ แต่สิมึงมาแปลช่วย บักธิดาหน่อยสิมึงมีกระได อย่าอยู่กับตัวเอง อย่าเกาะอยู่กับตัวเองอย่าเกาะอยู่ความรู้สึก ทุกอย่างเลยลูก ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่นั่นแหละ จะได้คลายออก คลายทิ้งคลายออก อย่าจับอยู่กับความรู้สึกอย่าจับอยู่กับตัวเองใช่ไหมมันก็จับอยู่เกาะอยู่ ทุกอย่างก็ถอยจากไม่ไม่ไม่เลย ถอยจากตัวถอยเองอย่างนี้เดี๋ยวมันจะคลายทิ้งคลายไปเรื่อยๆมีผลต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ให้มันเหมือนกับไม่ใช่ตรงจิตไม่ใช่ตรงสรรพสิ่ง อย่างเงี้ย ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ เหมือนกับมันไม่ใช่ตรงสรรพสิ่งไม่ใช่ตรงจิตไม่ใช่ตรงสรรพสิ่ง ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ อย่าเอาไม่ใช่มาไม่ใช่ ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ จะได้ไร้ร่องรอย จะได้ล้างไปเลย แปลดังๆหน่อยนะมันก็แปลมาแหม่มันไม่ตรัสรู้หรอก พร้อมกันเลยทุกอย่าง ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่เหมือนกันเลย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ อย่าแค่ไม่อย่าแค่ไม่ไม่ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละย้ายมันเหลือ คืออย่าเอาไงทั้งไม่ไม่ไม่เนี่ยอย่าเอาทั้งไม่ไม่ไม่ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยคืออย่าให้มันเหลือทั้งไม่ไม่ไม่ มันไม่ใช่การเอาทั้งไม่ไม่ไม่ ไอ้ไม่ไม่ไม่มันเป็นทิฏฐิ ยังเป็นทิฏฐิปรุงแต่งอยู่ ถอยจากกายถอยจากจิต ถอยจากสรรพสิ่ง ถอยจากตัวถอยเอง พร้อมไปเลย พร้อมกันไปเลยทุกอย่าง ถอยจากสรรพสิ่งนะถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากสรรพสิ่ง ถอยจากตัวถอยเอง นั่นแหละเรียบร้อยเลยลูก มันจะไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิไม่เป็นสังสารวัฏไปเอง
Không là luân hồi.